สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ อากาศเริ่มเย็นมากเลยนะครับเพื่อนๆ 2-3 วันที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเข้าฤดูหนาวมาช่วงนี้ก็เริ่มเย็นมากขึ้นลด 2-3 องศานะครับ เพื่อนๆยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับผมคนเฒ่าคนแก่เด็กๆก็ภายในบ้านของเราช่วยกันดูแลอากาศเริ่มหนาวมากแล้วนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้บ่าวศักดิ์จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกำจัดเพลี้ยแมลง ต่างๆนะครับผมที่มากัดกินพืชสวนพืชผักของเราที่เราปลูกไว้นะครับผม ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่สมัยเก่าก่อนนะครับ ด้วยขี้เถ้านี่แหละครับลองมาดูขั้นตอนการทำกันนะครับวัสดุที่เราจะทำนะครับเพื่อนๆ การกำจัดเพลี้ย มด ปลอดสารพิษนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือขี้เถ้านะครับ นี่เรามีขี้เถ้าแล้วก็น้ำ ลองมาดูวิธีการทำนะครับผม เราใช้น้ำประมาณ1 ลิตรนะครับเพื่อนๆนี่ครับน้ำ1 ลิตรนะครับผม บ่าวศักดิ์เติมไว้นี่นะครับ 1,000 มิลลิลิตรก็เท่ากับ1 ลิตรนะครับผมเทใส่ลงไปเลย เป็นส่วนผสมนะครับผมน้ำ1 ลิตร เราโดยใช้ขี้เถ้า1 กำมือนะครับผมน้ำ1 ลิตรเนี่ยเราก็ใช้ขี้เถ้า1 กำมือ บ่าวศักดิ์ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ไม่ดราม่านะครับผม ใช้มือเลย1 กำมือนะครับเพื่อนๆใส่ลงไป จากนั้น เราก็ใช้มือเรานี่แหละ คนให้เข้ากันนะครับผม นี่นะครับ ขี้เถ้า1 กำมือ น้ำจำนวน1 ลิตรนะครับผม ใส่ลงไปผสมกัน นี่นะครับ หลังจากเราผสมลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ค้างคืนไว้เลย นี่แหละครับ น้ำ1 ลิตร ขี้เถ้า1 กำมือนี่แหละครับหลังจากผสมไปแล้ว เราก็เก็บไว้ค้างคืนประมาณ1 คืน นะครับผมถึงจะเอามาใช้ฉีดพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกมดต่างๆได้นะครับผม นี่คือ ที่เราทำไว้นะครับผม นี่เราก็ไว้ค้างไว้1 คืน ส่วนตัวนี้ นี่คือบาสัก ทำไว้แล้วนะครับ ค้างคืนไว้ประมาณ1 คืนวันกับคืนหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ น้ำใสๆที่มันตกตะกอนแล้วนะครับผม เรากรองเอามา มันจะมีพวกขี้เถ้า ขุ่นๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับผม นี่คือน้ำขี้เถ้าที่บาสัก แช่ไว้กรองไว้นะครับผม1 คืนแล้วนะครับผม เราเอาตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่เราค้างไว้1 คืนแล้วนึงนะครับ มาใส่ผสม อีกทีหนึ่ง เราจะใช้ผสมโดย ใช้น้ำ1 ลิตร ใส่ใน ป๊อกกี้ไว้ ใส่ขวดป๊อกกี้ไว้นะครับผม คือจำนวน1 ลิตรบ่าวศักดิ์ใส่ไว้แล้วนะครับเนี่ยจำนวน1 ลิตร หลังจากนั้น เราก็น้ำที่ว่า ค้างคืนไว้นี่แหละครับน้ำขี้เถ้านี่แหละ1 ลิตรเหมือนกันใส่ผสมเข้าไป นะครับผม ก็คือใส่ผสมไป เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะ กรอง นะครับผม อันนี้ก็จำนวน1 ลิตรนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาผสมกับน้ำในขวดป๊อกกี้นะครับผม ก็รวมแล้วทั้งน้ำแล้วก็น้ำขี้เถ้าก็คือเป็น2 ลิตรนะครับผม นี่ครับใส่รวมไปเลย นะครับผม โอเคเป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับผม น้ำขี้เถ้าที่เราหมักไว้1 คืน จำนวน1 ลิตรใส่ผสมกับน้ำในขวดป๊อกกี้อีก1 ลิตรก็รวมเป็น2 ลิตร จากนั้นเราก็นำไปฉีด กับ ไม้ พืชผลของเราที่เราปลูกไว้ที่ว่าพวกเพลี้ยพวกแมลงชอบเข้ามากัดกินนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ใช้ป๊อกกี้ตัวนี้เป็นตัวฉีดนะครับผม เดี๋ยวว่าศักดิ์จะพาไปดูนะครับเพื่อนๆ หลังจากเราผสมเรียบร้อยแล้วเราก็มาฉีดเลยครับผม เนี่ยครับเพลี้ยกินเต็มหมดเลยครับมะม่วงนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เต็มหมดเลย ฉีดเลยครับ เพื่อนๆนี่ครับ เพลี้ยกินเต็มหมดเลยครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ทั้งมะม่วงทั้ง กะเพราโหระพานะครับ ฉีดเลยครับผม น้ำขี้เถ้าเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลามันไปเคลือบพวกใบพืชใบผักต่างๆมันจะเป็นมันนะครับผม ดูง่ายๆเลย พวกกะเพราก็เหมือนกัน นะครับผม เราฉีดหมดเลย นี่ครับผม พวกพริกต่างๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันมะม่วงอีกต้นหนึ่ง นี่เขาเรียกเพลี้ยขาวนะครับผม จะออกขาวๆหน่อยบางต้นก็ออกดำๆ ฉีดหมดเลยครับผม โอเค มีพวกมะเขือต่างๆนะครับ นี่ครับ พวกมะเขือ พวกถั่วพลู นี่ครับ ฉีดหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆ ได้ผล 100% ครับขี้เถ้าเนี่ย จริงๆแล้ววิธีการไล่เพลี้ยไล่หนอนนะครับผมมีหลายขั้นตอน บางบ้านเขาก็ใช้พริกแกงอะครับเพื่อนๆ พริกแกงมันมีส่วนผสมของพวกมะกรูดพวกข่า พวกกระเทียมพวกเนี้ยครับผม พวกเนี้ย พวกมดพวกเพลี้ย พวกหนูอะไรต่างๆมันจะกลัวนะครับ เอาละครับ สำหรับน้ำในป๊อกกี้ที่เหลือเราก็เก็บไว้ฉีดได้อีกนะครับเพื่อนๆ คือสามารถเหลือไว้แล้วก็เก็บไว้ฉีดได้อีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่างน้อยก็มีประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิป ไล่เพลี้ยไล่มดไล่หนอนต่างๆนี้เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำดูกันนะครับผมได้ผลเห็นผลเลยครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ